เคสของคุณจ้าวหลู่ซือเป็นเคสที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสามารถอธิบายเรื่องจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวได้อย่างชัดเจน มันมีกลไกอะไรควบคุมร่างกายของเราจากจิตใจมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ มาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องคนดังกับโรคนะครับคนดังกับโรคในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณจ้าวหลู่ซือหลายท่าน คงทราบข่าวมาแล้วเบื้องต้นว่าเอ๊ะคุณจ้าวหลู่ซือเนี่ยป่วย แล้วตอนแรกมีกระแสข่าวว่าเป็นอะเฟเซีย ซึ่งก็มี FC หลายท่านนะบอกว่าให้ทำเรื่องคุณจ้าวหลู่ซือเป็นอะเฟเซียหน่อย แต่หมอบอกได้เลยว่าอะเฟเซียที่หมอเข้าใจกับที่คนไข้เข้าใจหรืออ่านจากข่าวเนี่ยมันไม่เหมือนกัน โดยปกติเนี่ยอะเฟเซียเนี่ยเราพบในผู้สูงอายุเอาง่ายๆมันคล้ายๆกับ stroke แล้วกันหลายท่านคงรู้จักโรค stroke ใช่ไหม stroke เนี่ยเป็นเรื่องของการสมองตีบแตกตันและทำให้สมองส่วนบังคับร่างกายเนี่ยสูญเสียการทำงานไปหรือขาดเลือดไป แต่อะเฟเซียเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆ stroke ก็คือสมองส่วนที่ควบคุมการพูดสื่อสารหรือการได้ยินสูญเสียไปหรือขาดเลือดไปนะดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยมองว่าเอ๊ะคุณจ้าวหลู่ซืออายุแค่26ปีเอง ไม่น่าจะเป็นอะเฟเซียได้ และเป็นโรคอะไรในเนื้อข่าวเนี่ยก็มีเรื่องเกี่ยวกับว่ามีเพื่อนของคุณจ้าวหลู่ซือเนี่ยมาบอกว่าคุณจ้าวหลู่ซือเนี่ย ถูกทารุณกรรมโดยเอเจนซี่เรียกเข้าไปด่ากระชากเข้าไปด่าในห้องน้ำด่าเกือบ2ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วข่าวมันก็ออกไปว่าทำให้ คุณจ้าวหลู่ซือซึมเศร้า แล้วก็เลยร่างกายไม่ตอบสนอง พอเราฟังแบบนี้เราก็ ยังติดใจอยู่นะว่าเอ๊ะซึมเศร้าที่เรารู้จักกันเนี่ย อาการไม่เหมือนของคุณจ้าวหลู่ซือ <laughs> นะวะกระแสข่าวในอินเทอร์เน็ตก็เป็นมากมายมีคุณหมอมากมายก็ออกมาวิเคราะห์กันจนเมื่อปีใหม่ที่ผ่านมานี่เองคุณจ้าวหลู่ซือ ออกมาเขียนในเวยป๋ออาจจะเป็นเพื่อนช่วยเขียนนะ <laughs> แต่เนื้อความก็คือว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเกี่ยวกับโซเชียลนะเรามาดูกันว่าการแถลงการอาการป่วยของคุณจ้าวหลู่ซือนั้นเป็นอย่างไร อันที่หนึ่งเนี่ยแกพูด เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเรื่องของการถูกกลั่นแกล้งนะในเรื่องของที่ทำงานการถูกกลั่นแกล้งซ้ำๆมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่เป็นการพูดในวงกว้างนะเป็นการพูดในวงกว้างแล้วแกก็บอกว่าแกโชคดีที่ เป็นดารานักแสดงก็มีคนให้ความรักความอบอุ่นเนี่ยเยอะค่อนข้างมากแกก็อาศัยตรงนี้ในการที่เยียวยาจิตใจแล้วก็ทำงานการแสดงของแกไปแล้วแกก็เริ่มเล่าถึงอาการป่วยของแกนะเป็นไทม์ไลน์ก็คือตั้งแต่ปี 2019 เนี่ยแกเริ่มเป็นซึมเศร้าปี 2021 เนี่ยเริ่มมีอาการเนี่ยตรงนี้สำคัญนะ มดไต่ตามตัวมีเข็ม แทงร่างกายมากมายรู้สึกเหมือนเข็มเนี่ยแทงร่างกายอาการทางเนี้ยเป็นอาการทางด้านจิตใจแล้วล่ะนะ แล้วพอปี 2023 แกเริ่มป่วยของจริงและป่วยปอดบวมและก็ มีเรื่องของญาติเสียเห็นไหม ดังนั้นอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปี 2019 ปี 2021 และปี 2023 มีญาติที่สนิทเสียชีวิตด้วย ดังนั้นมันเป็นเรื่องของจิตใจต่อเนื่องกันมานะ แล้วพอปี 2024 คือปีเนี้ย แกคลื่นไส้ปวดข้อปวดตามกระดูก วันที่ 14 ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยแกไม่ตอบสนองไม่รับรู้เรื่องราวใดๆเลยทางที่บ้านก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลเราก็เลยเห็นภาพอย่างที่บอกก็คือว่า เป็นภาพของ คุณจ้าวหลู่ซือเนี่ยใส่ออกซิเจนแล้วก็นอนเหมือนคนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เลยอะในโพสต์ในเวยปอนะหมอก็เข้าไปดูก็คือว่าแกโพสต์ถึงใบรับรองแพทย์ด้วยแต่แกก็เบลอส่วนอื่นๆนะมีส่วนให้ ทุกคนสามารถไปกด และแปลจาก Google ได้ว่า แกถูกวินิจฉัยว่าเป็น conversion disorder นะ conversion disorder คืออะไร conversion disorder เป็นโรคที่มีการเปลี่ยนแปลง โรคทางด้านจิตใจให้กลายเป็นโรคทางด้านกายคือมีการ conversion เกิดขึ้น เป็นโรคทางด้านจิตใจนะและเปลี่ยนให้ออกมาแสดงทางด้านร่างกาย Conversion disorder เนี่ยเมื่อก่อนก็จะเรียกว่า functional neurological symptom disorder นะให้เหลือแค่ว่ามันยาวๆใช่ไหมเหลือ conversion disorder อย่างที่หมอบอกก็คือว่า อาการที่เป็นทางด้านจิตใจ ถูกเปลี่ยน ให้กลายเป็นการแสดงออกทางร่างกาย โดยมักพบในผู้หญิงแม้จะพบน้อยก็ตามเขาบอกว่าสัดส่วน 4-12 คนใน 100,000 คนนะ อาการเป็นอย่างไรมาดูกัน อย่างแรกเลยเขาบอกมีอาการสั่น ควบคุมตัวเองไม่ได้เดินลำบากรักษาสมดุลไม่ได้พวกนี้ก็จะล้มบ่อยก็จะเหมือนของอาการของคุณจ้าวลู่ซือเลยใช่ไหมและเมื่ออาการเป็นหนักขึ้นนะ step ต่อไปก็คือผิวสัมผัสจะรู้สึกชาหรือบางคนก็จะรู้สึกเหมือนมีมดแมลงไต่ตามตัวนะเหมือนของคุณจ้าวลู่ซือเลยใช่ไหมในบางคนเมื่อเป็นมากขึ้นเนี่ยแม้แต่การหยิก ก็ทำให้ไม่รู้สึกเจ็บได้ปกติหยิกแล้วต้องเจ็บใช่ป่ะแต่นี่หยิกแล้วแบบด้านชา สุดท้ายเมื่อการพัฒนาต่อไปก็คือ อาจจะมีภาวะมองไม่เห็นและมองไม่เห็นจริงๆนะ หูไม่ได้ยิน และพูดไม่ได้ พอหูไม่ได้ยินเขาไม่รู้แล้วใช่ปะว่าคนภายนอกพูดอะไรมาก็พูดไม่ได้ตอบสนองไม่ได้ ซึ่งตรงนี้แหละ อาการของคุณจ้าวลู่ซือเป็นครบเลยและเป็นมากจนถึงที่มีคนก็พูดว่าเป็น aphasia ก็คือ พูดตอบสนองไม่ได้ เพราะไม่ได้ยิน นะ หมอเลยไปดูหนังของคุณจ้าวลู่ซือใช่ไหมแอบรักให้เธอรู้ โหแกเล่นดีมากเลยอ่ะน่ารักมากเลยนะคุณจ้าวลู่ซือนะ หลายท่านสามารถดูได้ใน Netflix นะยังมีอยู่ นี่ สาเหตุเกิดจากอะไร อันดับต้นเลยคือมีภาวะเครียดจากภายนอกอย่างรุนแรงนะ มี emotional trauma คือ ประสบอุบัติเหตุเกี่ยวกับจิตใจอารมณ์อย่างรุนแรงเช่น มีคนเสียชีวิต คนในครอบครัวคนสนิทมากเสียชีวิตเนี่ย emotional trauma นะหรือ ไปเห็นภาพที่ไม่ควรเห็นยกตัวอย่างว่ามีการฆ่ากันตายต่อหน้าต่อตาเราเนี่ยเขาเรียกว่า emotional trauma depression คือความซึมเศร้านะ เขาบอกอะไรไปกระตุ้นมันบ้างเขาบอกว่าในบางคนมีไมเกรนนะมีอาการชักไปกระตุ้นให้อาการของตัวเองเนี่ยเกิดมากขึ้นด้วยนะมี physical trauma เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวจะเล่าเคสหนึ่งให้ฟัง มีประวัติครอบครัวว่ามีคนลักษณะ ในครอบครัวเป็นคล้ายๆกันนะ มีประวัติว่าเคยถูกทำร้ายทางร่างกายและจิตใจ <laughs> ตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่เด็กเพราะคุณจ้าวลู่ซือแกเล่าให้ฟังว่าแกเคยถูกตีถูกทำโทษจากครูครูเรียกไปด่าบอกว่าดีแต่หน้าตาสวย อย่างอื่นไม่รู้เรื่องเลยโง่อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆแล้วมันก็ฝังใจแกนะแกเคยมาพิมพ์ในเวยปอนะอ่ะ เดี๋ยวหมอจะพูดให้ฟัง มีเคสหลายท่านพอฟังอย่างเนี้ย หลายท่านอาจจะเคยดูหนังใช่ไหมที่ว่าเด็กเห็นภาพแบบพ่อแม่ถูกฆ่า นะหรือถูกทำร้าย แล้วกลายเป็นเด็กที่พูดไม่ได้เลย เนี่ยคือลักษณะเดียวกันว่า อาการทางด้านจิตใจไปส่งผลทำให้เกิดภาวะอะเฟเซีย พูดไม่ได้ ได้ยินคนอื่นพูดก็จริงแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เขาไม่ได้หูหนวกนะแต่ก็พูดไม่ได้อันนี้คือหนึ่งตัวอย่าง เดี๋ยวจะเล่าเคสให้ฟังเคสหนึ่ง เคสสามีภรรยาคู่หนึ่ง นะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องด้วยสามีไปมีกิ๊กนะ แล้วภรรยาเนี่ยเครียดมากโกรธมาก วันหนึ่งสองสามีภรรยานั่งรถไปด้วยกันในรถเนี่ยมีลูกอยู่ลูกอายุประมาณสัก6 ขวบ ปรากฏว่า ทะเลาะกันตีกันในรถ และปรากฏว่ารถประสบอุบัติเหตุชนเสาไฟแล้วคนขับใช่ไหมสามีหักหลบ เอาด้านภรรยาเข้า <laughs> เฮ้ยทำไมไม่เอาด้านตัวเองเข้านะแต่ว่าอาจจะเป็นเซนเซตของตัวเองนะคือแบบเฮ้ยมีเสาไฟอยู่ข้างหน้าก็หักหลบตัวเองก็ภรรยานั่งอยู่ด้านข้างใช่ไหมก็ชนเข้ากับเสาไฟปรากฏว่าหลังชนแล้วเนี่ย ภรรยา กลายเป็นคนพิการ แขนขาขยับไม่ได้แต่ว่าหมอตรวจตอนแรกเนี่ยหมอคิดว่า มีการกระทบกระเทือนทางด้านสมอง แต่ทางกายภาพเนี่ยปรากฏว่าไม่ได้มีแขนขาหักนะ ตอนแรกหมอคิดว่ากระทบกระเทือนทางด้านสมองก็เอากลับมาแบบ แขนขาแบบพิการเนี้ยเดินไม่ได้ ก็มาพยายามทำกายภาพบำบัดแต่ปรากฏว่า ภรรยาเนี่ยไม่ตอบสนองอะไรเลย สามีก็รู้สึกผิดว่าเป็นเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำให้ภรรยาเนี่ยกลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาก็เลยกลับมาดูแลภรรยานะดูแลอย่างดีเลยนะเลิกกับกิ๊กเลิกกับอะไรแล้วก็โชคดีก็คือเป็นคนรวยอยู่แล้วก็เลยเป็นเจ้าของกิจการก็เลยทำงานที่บ้านแล้วก็มีลูกใช่ไหมไปส่งลูกแล้วก็กลับมาพยาบาลกลับมาดูแลภรรยานะ กินให้ข้าวให้น้ำให้อะไรเงี้ย เข้าห้องน้ำก็อุ้มพาไปดูแลเหมือนผู้ป่วยติดเตียงเลย แกทำอย่างนี้ต่อเนื่องเนี่ยเป็น10 ปีเลยนะเอาข้าวเอาน้ำมาให้กินพาเข้าห้องน้ำอาบน้ำอะไรเงี้ย10 ปีแล้วก็พูด คุยกับภรรยาตลอดแต่ภรรยาก็ไม่ตอบสนองอะไร มีอยู่วันหนึ่ง แกมีธุระ ต้องไปต่างจังหวัดในช่วง10 ปีเนี่ยไม่มีธุระเลยนะมีอยู่วันหนึ่งเป็นธุระด่วนนะญาติที่ต่างจังหวัดเนี่ยเสียชีวิต ก็เลยให้ลูกสาวซึ่งโตแล้วเนี่ยที่นั่งอยู่ในรถตอนนั้น6 ขวบ ตอนนี้โตแล้วอายุ16ให้ช่วยดูแลแม่หน่อย ปรากฏว่าลูกสาวก็ดูแลแต่ติดเล่นเกม ลืม ให้ข้าวแม่กินตอนเย็นตัวเองเล่นเกมอยู่ นึกขึ้นได้ 4-5 ทุ่มแล้วจะเอาข้าวให้แม่ปรากฏ เปิดออกมาจากห้องจะเอาข้าวมาให้แม่ เห็นแม่เนี่ย ลุกขึ้นเดินจากรถเข็นเนี่ย ไปต้มบะหมี่กิน <laughs> นี่เรื่องจริงเลยนะ นี่เรื่องจริงเลยนะ ลูกสาวก็บอกว่าแม่หายเป็นอัมพาตแล้วหรอ แม่ก็บอกว่าแม่หายนานแล้ว <laughs> นี่เรื่องจริงนะก็คือ ไม่ได้บอกว่าเขาแกล้งทำนะ แต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาก็หายแล้วเพราะว่า สามีเนี่ยดูแลเป็นอย่างดีมาตลอด10 ปีนะอ่ะ คราวนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือ conversional disorder ใช่ไหมเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เขาบอกว่า มันเกิดจากการถูกกลั่นแกล้งหรือถูกทำร้ายต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆและความเครียดนั้นน่ะถูกสะสมเข้ามาในตัวเรา ความเครียดนั้นไม่สามารถหาทางระบายออกได้ เราไม่สามารถระบายความเครียดออกได้นึกถึงคุณจ้าวลู่ซือนะก็คือว่าแกอาจจะถูก กลั่นแกล้งถูกทารุณกรรมอะไรหลายๆอย่างทางด้านจิตใจและด้วยความเป็นนักแสดงอ่ะ อยู่หน้ากล้องต้องยิ้มตลอดแม้ว่าในใจอาจจะเศร้าใช่ไหม แกไม่สามารถแสดงออกได้ มันจะมีเขาเรียกว่า social culture factor ตรงนี้กดไว้คือ ในสภาวะดังกล่าวสภาพแวดล้อมหรือวัฒนธรรม ทำให้คนคนนั้นไม่สามารถ ระบายความเครียดนั้นออกมาได้ เมื่อความเครียดสะสมมากขึ้นมากขึ้น ส่งผลต่อสมองที่ชื่อว่า limbic system สมองในส่วนของ limbic system นั้นทำหน้าที่ ควบคุมการตอบสนองของเรากับอารมณ์ นึกออกใช่ไหม เรามีเรื่องทำให้เราเสียใจเราก็สมองส่วนลิมบิกก็ทำให้เราร้องไห้ มีเรื่องเข้ามาทำให้เราโกรธ สมองลิมบิกก็จะสั่งให้เราโกรธส่วนสมองลิมบิก สั่งให้เราโกรธแล้วร่างกายเราตอบสนองอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งนึกออกไหมเหมือนเราร้องไห้เนี่ยลิมบิกเนี่ยเป็นตัวสั่งให้ร่างกายเราร้องไห้อีกทีนึงเข้าใจนะอ่ะ คราวนี้เมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป สมองส่วนลิมบิกเกิดความเสียหาย ทำให้ร่างกายไม่ตอบสนองอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ ภาพนี้เลยอ่ะสมองอย่างที่บอกหมอจะพูดเกี่ยวกับ สมองส่วนสีม่วงเนี่ยครับ frontal เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เรารับรู้สภาพแวดล้อมมา หมอชอบยกตัวอย่างนะ เห็นผีนะบางคนบอกว่าแต่ในฝรั่งเนี่ย จะเป็นภาพที่คนกลัว แล้วมีหมีนะ แต่หลายท่านบอกว่าหมออย่าเห็นหมีเลย ให้เห็นผีดีกว่าอ่ะเห็นผีก็เห็นผี สมองส่วนสีม่วงเนี่ยทำให้เราผมว่าเราเห็นผี สมองส่วน limbic system อาจจะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยเห็นผีแล้วให้วิ่งหนีให้วิ่งหนีนะเป็นตัวแปลข้อมูลแล้วสั่งให้ร่างกายไปทำงาน นึกออกไหม แล้วร่างกายส่วนอื่นๆก็เกิดการวิ่งนะมันมี3 step ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าในคนที่เป็น conversion disorder เนี่ย เขาบอกว่าร่างกายเนี่ย สร้างคอร์ติซอลเกิดขึ้นมาคอร์ติซอลคือฮอร์โมนตัวหนึ่งนะเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมาจากต่อมหมวกไตหลายท่านคงรู้ใช่ไหมต่อมหมวกไตหลั่งสารที่ชื่อว่าคอร์ติซอลนะมันคนละเรื่องนะพอคอร์ติซอลถูกหลั่งสะสมมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะมาสู่ที่สมองใช่ปะเมื่อสมองของเราเนี่ยรับคอร์ติซอลหรือสารแห่งความเครียดอยู่ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆมันจะทำให้สารสื่อประสาทนะอีกตัวหนึ่งนะสารสื่อประสาท2ตัวที่ชื่อว่าซีโรโทนินและโดปามีนหลั่งน้อยลง หลายท่านคงรู้เอ้ยคนที่ขาดซีโรโทนินเนี่ยกลายเป็นโรคซึมเศร้า depression ใช่ไหมสารโดปามีนเป็นสารแห่งความสุข หลั่งน้อยลงก็สุขน้อยลง แต่คอร์ติซอลทำให้2ตัวเนี้ยที่เป็นสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยออกมาน้อยลง เมื่อออกมาน้อยลงนานๆนานๆเข้าเนี่ยมันส่งผลทำให้ในส่วนของ limbic system เนี่ย มันเกิดทำงานผิดปกติทำงานผิดปกติอะไรบ้างเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยบางการศึกษานะบอกว่าทำให้เลือดไหลเวียนในบริเวณนั้นเนี่ยช้าลง นะช้าลงและกระแสประสาทนะกระแสประสาทในบริเวณนั้นทำงานช้าลงหรือตอบสนองน้อยลง ซึ่งเมื่อลิมบิกตอบสนองน้อยลงมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย ไม่สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกได้ทันท่วงทีถูกไหม เขาบอกว่าเมื่อทำการศึกษาเคส conversion disorder ต่อไปเป็นระยะเวลา 10 ปีเนี่ยเขาบอกว่า1ใน 4 ของคนไข้พวกนี้ จะพัฒนาเป็นโรคทางระบบประสาทจริงๆนะเช่นโรค multiple sclerosis หรือ neurodegenerative disease โอ้ จากที่เป็นเรื่องของจิตใจ ต่อมาพัฒนากลายเป็นเรื่องของระบบประสาทจริงๆนะ ถ้าไม่ได้รับการแก้ไข และการแก้ไขคืออะไรเขาบอกว่า จิตบำบัดจิตบำบัดหรือ cognitive behavior therapy นะทำการจิตบำบัดบำบัดด้วยการเผชิญหน้าสิ่งที่กลัวยกตัวอย่างเด็กก็แล้วกันเด็ก บางที กลัวแมงมุมทำให้พูดไม่ได้อย่างนั้นนะ เราก็จับเขาไปเจอแมงมุมเลย <laughs> แล้วก็มีการพูดคุยให้ว่าแมงมุมมันไม่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการเผชิญหน้านะหรืออย่างสมมติในเคสของคุณจ้าวหลู่ซืออย่างเงี้ย หมอเชื่อว่าจะต้องมีคนใดคนหนึ่งในเอเจนซี่ที่เป็นตัวที่เป็น trigger point อะ trigger กระตุ้นอารมณ์ของคุณจ้าวลู่ซือ เราก็ต้องจับให้เขาไปคุยกันอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า exposure therapy หรืออีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่า role play role play คือการสวมบทบาทหรือสลับบทบาทกัน อย่างยกตัวอย่างในเคสของคุณจ้าวลู่ซือเนี่ยแกเป็นดาราและมีเอเจนซี่มาพูดทำร้ายจิตใจใช่ไหม ลองสลับบทบาทกัน การสลับบทบาทกันก็เหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เมื่อเราเรียนรู้ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจเราค่อนข้างดีขึ้น นะครับอันนี้คือเรื่องที่จะบอก แต่ที่สำคัญเลยคือเขาเรียกว่า attention shifting away from the problem ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ให้เราหลีกหนีปัญหาออกไปก่อน นะเพื่อซ่อมแซมสภาพจิตใจเรา ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือว่าพอ มีคนใช้เวยป๋อของคุณจ้าวหลู่ซืออธิบายเรื่องราวต่างๆปุ๊บเนี่ยนะ มันกลายเป็นว่า เอเจนซี่เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะ ว่าปฏิเสธไม่ได้ทำให้หาหลักฐานมาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยในเวยป๋อนะครับนะก็อย่างที่บอกว่า กระบวนการของจิตใจ สามารถส่งผลกับร่างกายได้ ในสิ่งที่บอก เมื่อร่างกายมีความเครียดสะสมต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆมันจะส่งผลทำให้สมองสารสื่อประสาทในสมองผิดปกติและทำให้การทำงานของร่างกายผิดปกติไปด้วย สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ